หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กำลังจะเดินไปรับบิณฑบาตนะครับ บ้านนะครับ คุณพ่อใหญ่กงนะครับ ห่วย ลืมไปได้ว่าว่าหันแหม <laughs> อันคุณพ่อกงทวีกันนะครับ ญาติพี่น้องนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ ข้อมูลก็ถามเอาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ จำได้แต่พ่อกง พ่อกงนะครับ นามสกุลทวีกันนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่หน้าอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ กำลังรอความพร้อมนะครับ ของคณะสงฆ์ที่มารวมกันแล้วค่อยจะเดินนะครับ ไปนู่นนะครับ บ้านของคุณพ่อกงนะครับ ทวีกันนะครับ เด้อญาติพี่น้องนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ เมื่อวานนี้มีงานศพของคุณพ่อนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพร้อมด้วยลูกศิษย์ลูกหานะครับ ทางแม่ขาวแม่ชีนะครับ นำสรีระสังขารของคุณพ่อนะครับ เอา ฌาปนกิจที่นะครับ ฌาปนสถานวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์ ในช่วงรอความพร้อมนะครับ ก่อนที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ ไปฉลองศรัทธานะครับ ญาติพี่น้องของคุณพ่อกงนะครับ เด้อ พ่อใหญ่กงนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะครับ แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับนี่ วันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ออกสายเดียวนะครับ เป็นวันพระ แต่ว่าโยมเขานะครับ ต้องการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องนะครับ ก็เลยกราบอาราธนาคณะสงฆ์วัดบ้านเก่าบ่อทั้งหมดนะครับ เด้อ รอความพร้อมก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้ออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ รอความพร้อมนะครับ ที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับ ไปฉลองศรัทธา นะครับ งานบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับ ให้แก่คุณพ่อกงทวีกันนะครับ เด้อ มารอความพร้อมอยู่ที่อนุสรณ์สถานนี่นะครับ ถิ่นบุรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงทางเข้านะครับ เด้อ นำโดยหลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ ซึ่งเสร็จภารกิจนะครับ เก็บอัฐิธาตุของคุณโยมนะครับ คุณพ่อใหญ่กงทวีกันนะครับ วันนี้ญาติพี่น้องนะครับ จะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้นะครับ ก็เลยขาบอาราธนาคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อ ทั้งแม่ขาวแม่ชีญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมนะครับ ทั้งวัดนะครับ ไปฉลองศรัทธานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ นี่นะครับ สายอื่นไม่ได้ไปนะครับ ฉลองศรัทธาที่อื่นก็ไม่ได้ไปนะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษนะครับ คุณโยมเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วยนะครับ <laughs> แต่ว่า <laughs> นี่นะครับนี่ หลวงปู่พระมหาประกอบสัมปโยโคนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ เป็นประมุขประธานนะครับ เดินไปจนกว่าจะมีโยมใส่บาตรให้โน่นนะครับ ไกลๆ นะครับนี่ โอ้
กิโลครึ่งครับ
กิโลครึ่ง <laughs> นี่นะครับครูบาอาจารย์ <laughs> นะครับ บางรูปก็เป็นแปลกๆ นะครับนี่
พระกรรมฐานต้องสำรวม
วันนี้เยอะเป็นพิเศษนะครับ ทุกสายนะครับที่ออกบิณฑบาตทั้งสามสายนะครับ มารวมกันอยู่สายเดียวนะครับ วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ มีโยมนะครับ รอใส่บาตรอยู่ด้านหน้านู่นนะครับ ผ้าอาจจะหลากสีนะครับ แต่ว่าคุณงามความดีไม่ได้แตกต่างกันเด้อนะครับ มีครูบาอาจารย์มาจากหลายสารทิศนะครับ มาร่วมปฏิบัติธรรมชำระศีลนะครับ ที่วัดบ้านเก่าบ่อ อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ โยมที่ถวายที่สร้างอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ โดยแม่บัวสอนนะครับ คุณยายนะครับ แล้วก็คุณพ่อศักดา พลผุผา แม่นเด้เนาะนี่เนาะ <laughs> บาดนี้ลืมชื่อโยมเด้บาดนี้ คุณโยมรัตนพร พลผุผานะครับนี่ เด้อนะครับ ถวายที่นี่นะครับ ตรงอนุสรณ์สถานนี่นะครับ ก็เลยได้สร้างพญาช้างนะครับ สร้างอนุสรณ์สถาน เมื่อก่อนไม่มีที่นะครับ ตรงนี้นะครับ โยมเขาถวายที่ให้นะครับ มีประวัติยาวนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาพูดไว้หลายครั้งนะครับ ก่อนจะได้เป็นอนุสรณ์สถานถิ่นบูรพาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อ ก็อาศัยคุณโยมนี่พร้อมด้วยนะครับ ญาติพี่น้องทั้งหมดนะครับ ถวายที่ไว้นะครับ เด้อ วันนี้คณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ได้รับการอาราธนานิมนต์นะครับ ไปฉลองศรัทธา งานบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่คุณพ่อใหญ่กงทวีกัน แม่นอยู่บ่หือ ทวีกันอยู่บ่หือ พ่อใหญ่กงทวีกันนะครับ ถามคนอื่นหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะจำยากนะครับ บางครั้งจะออกเป็นเกื้อทานนะครับ <laughs> เด้อ วันนี้พิเศษนะครับ ปกติวันพระนะครับ บิณฑบาตในวัดแล้วก็ไปอนุเคราะห์ญาติโยมนะครับ ที่ภูดินถิ่นธรรมบ้าง ที่บ้านพลแพงบ้างนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับ ไปสายเดียวนะครับ นู่นตรงศาลากลางบ้านนู่นนะครับ แต่ว่าด้วยบุญพิเศษนะครับ ผู้ถวายที่ให้วัดนะครับ ก็เลยได้ใส่บาตรก่อนเพื่อนนะครับ เอาบุญก่อนเพื่อนนะครับ ได้อะไรก็ขอให้ได้ก่อนคนอื่นนะครับ สิ่งที่ดีสิ่งที่งามนะครับ ถ้าสอบบาลีก็ขอให้สอบได้ก่อนเพื่อนนะครับ <laughs> นี่นะครับนี่ <laughs> เด้อ แซวรูปข้างหลังนี่นะครับนี่ พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับ สอบได้ประโยค 3 นี่เนาะครับเนาะ ประโยค 3 นะครับ เป็นมหาอภิชาติแล้วนะครับ รอแต่เวลาที่จะสถาปนาแต่งตั้งนะครับ เด้อนะครับ ผ้าจีวรก็ผ้าจีวรมหานะครับ เวลานอนหลับก็มหาหลับนะครับ <laughs> ทั้งดีทั้งร้าย เด้อนะครับ โลกสมมุตินะครับ ไกลพอสมควรนะครับ เดินไปศาลากลางบ้านโน่นนะครับ คงจะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้มารวมกันนะครับ คณะสงฆ์นะครับ ปกติวันพระอย่างนี้นะครับ บิณฑบาตในวัดส่วนหนึ่งแล้วก็ไปโปรดญาติโยมนะครับ ที่ภูดินถิ่นธรรมบ้างนะครับ บ้านพลแพงบ้างนะครับ แล้วก็ที่ที่อื่นนะครับ ที่วัดที่พระไม่เยอะนะครับ ญาติโยมก็เลยกราบอาราธนาคณะสงฆ์ของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไปฉลองศรัทธานะครับ 10 รูปบ้างนะครับ 15 รูปบ้างนะครับ หลายที่ด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะครับ ทั้งวัดนะครับ มารวมกัน ทั้งครูบาอาจารย์นะครับ ที่ไปงานเผยแผ่นะครับ ในหน้าหนาวนะครับ เดินทางไปที่จังหวัดนครพนมตั้งแต่วันที่ 13 มกราคมนะครับ วัดศรีสงครามบ้านทบอนะครับ เสร็จจากนครพนมนะครับ วัดศรีสงคราม วัดศรีบุญเรือง วัดบ้านปฏิรูป แล้วก็วัดป่าพนมทุ่งนะครับ อำเภอท่าอุเทนนะครับ กลับมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ งานปฏิบัติธรรมที่จังหวัดร้อยเอ็ด วัดหนองเหล็กนะครับ อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่งเสร็จเมื่อวานนี้นะครับ จากนั้นก็เดินทางกลับมานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ครูบาอาจารย์ผู้มีกำลังมากนะครับ ไปช่วยงานที่จังหวัดนครปฐมนะครับ วัดใหม่สันติสุข ตำบลโพงมะเดื่อนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐมนะครับ เตรียมงาน เตรียมความพร้อม เพื่อจะรอจัดงานปฏิบัติธรรมนะครับ วันที่ 1 ถึง 10 เมษายนนะครับ เด้อ นี่ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ครูบาอาจารย์ที่อยู่วัดด้วยกันนะครับ พร้อมด้วยครูบาอาจารย์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าผ้าสีเข้มๆนะครับ จะเป็นครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผ้าสีจางๆออกไปนะครับ ก็จะเป็นครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมเข้าปริวาสกรรมชำระศีลนะครับ เด้อ ขอเก็บภาพประวัติศาสตร์นี้ไว้นะครับ